สวัสดีครับผมอยู่กับผม เก้าเก้า นะครับ หรือจะเรียกว่าจอนก็ได้นะครับ คุณผู้ชมเจอกันที่เกมนี้เลยนะครับผม Book of Monster นะครับผม มีมาที่ สองแสนสองหมื่น หน่วย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นละกันครับเฮีย มาลุยเลย ช่วงหยุดยาวแบบนี้คุณผู้ชมแบบมีแผนที่จะไปเที่ยวไหนบ้างครับ ผมนี่คือแบบ ไม่ต้องพูดเลย มีที่เที่ยวในใจแล้วแหละ อ่า ถ้าใครไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่ายังไงก็ ดูคลิปผม ไล่ดูคลิปเก่าๆผมแก้เบื่อไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ผมอาจจะรันคลิปไว้นะครับ ช่วงเวลาวันหยุดยาวแบบนี้ คงไม่ได้แบบว่าเรียลไทม์นะคุณผู้ชม อาจจะเป็นแบบว่า เกมที่เล่นไว้แล้วก็ ตั้งเวลาลงคลิปนะครับ โอเค อันนี้เลย จัดไปครับผม monster ครับผม บึมบัมซัมเบ้ไหม จัดไป monster อันนี้ monster สีม่วงนะ สีม่วงกับสีเขียว แล้วก็สีแดง สีแดงน่าจะ ลั่นที่สุดหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ใช่ แดงเขียว ม่วง ต้องได้เป็น monster นะครับ โอเค อันนี้มาครับผม ทั้งหมดมีเจ็ดเรียวนะครับคุณผู้ชม มีมาเพิ่มสอง จัดไปสิครับเฮีย รอบนี้ โอเคครับ ถ้า monster สีม่วงมาครบนะครับ ก็ จะขยายขนาดนะครับ เอาจบแล้วนะ ไวเกิน โอ้โห ธรรมดาครับ เพราะว่า มันมาฟรีครับรอบนี้ <laughs> มันก็เลยเกลือ อืม นี่ไง เอาอีกแล้วคุณผู้ชม โว้ว มาฟรีครับผมรอบนี้ มาฟรีที่ไม่ใช่มาฟรี อย่าเอ็นเกม อีกทีได้ปะ เออ ต้องอย่างนี้ แดงแดง เฮ้ย เขียวละกัน เขียวก่อนครับ monster เขียว ถ้าไปแบบว่า monster แดงผมว่ามัน มันยากไปนะสำหรับผมอะ เพราะว่ารอบนี้มันก็แบบ มาฟรีซะด้วยครับ Monster เขียวต้องมา สิบเจ็ด เพื่อเพิ่มเลเวลนะ เลเวลจะอัพได้หรือเปล่า โอ้โห โอเค คิดว่าจะไม่อัพแล้วนะครับ เลเวล จัดไปครับเฮีย มาได้หรือเปล่า ต้องมาอยู่แล้ว บางทีถ้ามันบังมันก็ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม แต่ถ้ามันไม่บังอ่ะ มันก็ได้ นี่ไง level up เอาไม่มีเลยอ่ะ monster เขียว อันนี้เลย โอเค ต้องมาอีกสิบสามนะครับ อีกสิบสามได้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ถึงนะ เรียบร้อยดี แต่ก็พอไหวอยู่ครับรอบเนี้ย ได้มาที่ หมื่นสองพัน หน่วย จัดไปลุยต่อ เท่ากับว่ามาฟรีสองครั้งแล้วนะ monster เอา รอบที่สาม ขอบคุณครับ อืม แจม แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสแบบได้ไปต่อ อันนี้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ หกสิบสอง ต้องเอาแล้วไง เรียบร้อย โอ้ย เสียดายจัดเมื่อกี้ เสียดายจริง ถือว่ามาอีก ก็คืออยากเล่นเป็น monster สีแดงครับ เมื่อกี้เป็นสี สีเขียวอะ น่าจะสุดที่สีเขียวครับ อ่ะ ผมว่าไม่น่าจะมาแล้วล่ะ เพราะว่ามันมาฟรีสามรอบแล้วอะ รอบที่สี่ก็ต้องแบบ วัดใจแล้วอะ รอบเนี้ย จัดไปครับหลวงพี่ นี่เลย มีมาสี่ครับ เข้าสู่โหมดลับครับ อือหือ เก้าสิบเอ็ด อ่ะ แดงน่าจะยาก เขียวนี่แหละ monster เขียว รอบนี้ช่วยผมด้วย ช่วยด้วยจ้า รอบนี้ <laughs> <laughs> โอ้โห คาหลงปงอะรอบเนี้ย เวลอัพไป ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ รอบนี้ อีกเจ็ดที ปึ๊บ เรียบร้อยดีครับผม level up drop ลงมาเหลือสอง monster เขียวต้องมาสิบเจ็ด อ่ะ เฮ้ย เอา เรียบร้อย ต้องมาอีกหนึ่ง แต่ส่วนเกินก็จะไปเพิ่มในรอบต่อไป นี่ไง เพิ่มในรอบต่อไป อ่า ยังมีมาสอง จัดไปสิครับ รอบนี้ อุ้ย สวย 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 ต้องอย่างนั้นแหละ สิบเอ็ด monster ครับ หวังว่าเวลจะอัพ อัพดิครับ รออะไรล่ะ โอเค ขอบคุณครับเฮีย รอบเนี้ย นี่ไง เอ้า แค่หนึ่งเองเหรอ ก็คือ นี่ไงบัง ว้าว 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 โอ้โห สุดจัด เรียบร้อยดีครับ ท่านผู้ชม รอบนี้ บรึมบัมซัมเบ้ครับ ถือว่า comeback นะ อีกหก monster โอเค ได้ไปต่อครับ ใช่ปะ <laughs> ขอบคุณครับเฮีย อื้อหือ หนึ่งเอง เกินไปหรือเปล่าเฮีย เอาแล้วไง บลึมอีกครับ รอบนี้อะ ว้าว ว้าว โอ้ my goodness เรียบร้อยดีครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับเฮีย บึมบัมซัมเบ้เลยนะครับผม รอบนี้สวยจัดคุณผู้ชม โอ้โห monster สีเขียวครับ อือหือ อย่างแจ่มมา ก็ เพิ่มมาที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน หน่วยครับคุณผู้ชม โอ้โห รอบนี้ level up แบบ ละนัวระห่ำ มาแบบว่า โฟเลย อย่างไรอะคุณผู้ชม เรียบร้อยดีครับ รอบนี้ ถือว่าแก้มือในรอบนั้นนะ ที่ ผมเล่นเกมนี้แล้วก็พะโล้ไปครับคุณผู้ชม ก็นั่นแหละครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่มีการชักชวนใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชม คลิปจะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม ขอแบบ คอมเมนต์สุภาพหน่อยนะคุณผู้ชม ผมชอบคนสุภาพครับคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อ ไป ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชม